ยังไม่ยังไม่ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ยังไม่ถึงอีกประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
นายกเศรษฐาจะได้เซ็นเพื่อที่จะ นำรายชื่อขึ้นทูลเกล้านะฮะยังไม่ทูลเกล้านะครับมีหลายข่าวบอกว่าทูลเกล้าแล้วยัง นะฮะ ก็คือว่าหลังจากที่สำนักเลขาธิการ คณะรัฐมนตรี ตรวจสอบคุณสมบัติเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะนำรายชื่อนั้นนะฮะมาให้นายกเศรษฐาลงนาม ก่อนที่สลคก็จะนำขึ้นทูลเกล้านะฮะก็ผ่านสำนักพระราชวังนะฮะเป็นงานธุรการ นี่ฮะขั้นตอนจะเป็นไปตามนี้ก็คือว่าเย็นนี้แหละ เย็นนี้ทูลเกล้าแน่นอนนะฮะฉะนั้นบรรดาว่าที่รัฐมนตรีทั้งหลายนะครับรีดชุดขาวเอาไว้เลย
ไม่ไม่เก้อนะคะ ไม่เก้อแล้วรอบนี้
นะ
หวังว่าทุกท่านที่มีรายชื่อจะไม่ได้เก้อเช่นเดียวกัน
เอ้ยเราก็ไม่รู้เลยว่าใครจะได้เป็นอะไรอย่างนั้นบ้างนะฮะ แต่ว่าตัวนายกเมื่อเช้านี้ ลงพื้นที่ทำงานแล้วนะฮะ ไม่ต้องรอรัฐบาลชุดใหม่นะครับลงพื้นที่ทำงานลงสมุทรสงครามโอ้โห
ค่ะ
ดูสิฮะว่าใครติดตามไปฮะน้องมิวฮะไปกับใครฮะ
ที่เห็นก็มีด้านด้านซ้ายของคุณเศรษฐานะคะ
อืม
ด้านขวามือของจอก็จะมีผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะ
ฮะ
อันนี้ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็มีพี่ไผ่ลิกนะคะ
ว่าที่ ฮะ
ใส่เสื้อสีครีมครีมเทาๆอยู่ตรงนี้
ตัวใหญ่ที่สุดอะพี่ไผ่ลิกอะฮะ
มุมจอเหมือนกันนี่ไงพี่ไผ่ลิก
อืม
อันนี้ก็ไปว่าที่รัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์ค่ะ
พาณิชย์
อ่า
จะไปดูกรมทรัพย์สินทางปัญญานะฮะก็จะไปคุยเรื่องปังชากันอยู่ฮะ <laughs> แต่ใช้ได้ใช่ไหมฮะ
ใช้ได้แล้วค่ะ
ปังชาไทย
ทานกระแสสังคมไม่ไหวนะคะ
นะฮะนี่ไงนี่ไงปังชาไทย
ปังชาไทยคืออะไร
ปะชาไทยไง
อ๋อ
เป็นปังชาไทยคนจีนเรียกปังชาไทย
อ๋ออ๋อ ค่ะ
นะฮะปังชา แล้วก็โอ้นี่นี่มีผู้ยิ่งใหญ่จากกระทรวงกระทรวงเกษตรและกรมประมงอ่ะ
ไหนไหน
นะฮะขวามือขวามือซ้ายมือของคุณเศรษฐานายกเศรษฐา
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะฮะ
เรากล้องแพนไปอีกนิดนึง
นะไงนะไงปลอดประสบสุรสวดี
มองไม่ทันมองไม่ทัน
อธิบดีอดีตอธิบดีกรมประมงไงนะฮะ มองเห็นไหมฮะน้องมิว
มองไม่ทันเมื่อกี้แต่ตอนนี้ไม่เห็นใช่ใช่ค่ะ
มองไม่ทันเหรอ อืมโอ้พื้นที่นี้
อยู่ด้านซ้ายมือคุณเศรษฐาอ๋ออ๋อนี่ไงหน้าพี่ไผ่ลิกค่ะ
เอ๊ะสมุทรสงครามเนี่ยใครได้สสฮะ หรือว่าก้าวไกลฟาดเรียบ
ก้าว
สามสามสมุทรเหรอ ใช่ไหม
ก้าวไกลนะคะก้าวไกล
อืมโอ้ผู้กองก็มีใครชื่ออะไรนะ อะไรนะอะไรนะไอไอไอ
ใครคะ
ไอเป็นสสเก่าอะครับอะไรเกาะเกาะอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ
หืม
นะฮะ ชื่อนามสกุลอะไร นี่ไปดูเรื่องของประมง นะครับเรื่องประมงผิดกฎหมาย นะฮะก็จะมีการตั้งศูนย์ One Stop Service เพื่อที่จะดูแลงานดังกล่าว ก็ถือว่าก็ถือว่าก็ถือว่าเริ่มต้นดีนะรัฐบาลนี้ นะฮะ เพราะว่าคือคนเป็นนายกน่ะได้รับโปรดเกล้าแล้วแต่ว่าคนเป็นรัฐมนตรียังไม่รับโปรดเกล้าแต่ว่าก็ลงพื้นที่ ไปทำงานแล้วนะฮะผู้กองธรรมนัส คือก่อนหน้านี้เอ๊ะสมัยเป็นรัฐมนตรีช่วยนี่ได้ดูแลกำกับดูแลกรมประมงไหมไม่ได้ดูเนาะใช่ไหมพวกมันดูสปกดู
ไม่ได้ดูไม่ได้ดูเรื่องเรื่องที่ดินทำกินเป็นหลักค่ะ
เออใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ไม่ได้ดูประมงแต่ว่าลุงป้อมลุงป้อมก็จะแก้ปัญหาเรื่อง เรื่อง เรื่องประมงประมงผิดกฎหมาย
ค่ะเรื่องประมงเรื่องน้ำใช่
อ่านะฮะก็จะมีโอกาสได้ติดตาม
ค่ะ
ลุงป้อมอยู่นะฮะศึกษา หาข้อมูลอยู่พอสมควร นี่ก็มีพี่น้องประชาชนทั้งที่เป็นชาวประมงแล้วก็ไม่ใช่ชาวประมงมาต้อนรับนะฮะแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่า มีว่าที่เลขาธิการนายกนะฮะเรียกว่านายกเล็ก
อ๋อ
หมอมิ้ง พรหมินทร์เลิศสุริเดช มีดร.ปานปรีพหิทธานุกร ว่าที่รองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศที่บอกว่าจะมาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะ ลงพื้นที่ ไปด้วยนะฮะอ๋อเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับ
คุณผู้ชมครับ เอ่อ มีการนำหนังสือ
อ่ะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ
ฮะ
ทีนี้ช่วงหนึ่งนักข่าวก็ถามคุณเศรษฐาเหมือนกันว่าเรื่องการประมงจะให้ผู้กองธรรมนัสดูแลเลยหรือเปล่าหรือว่าต้องดูแลการเกษตรทั้งหมดคุณเศรษฐาก็ตอบประเด็นนี้นะคะว่าก็ต้องดูทั้งหมดเพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเร่งด่วนของรัฐบาลที่ต้องแก้ไขปัญหารวมไปถึงการพักหนี้สินของพี่น้องเกษตรกรด้วยก็เป็นนโยบายหลักของเพื่อไทยด้วยนะคะ
ครับ อ๋อ ฮะ อืมประมงผิดกฎหมายเลยที่ชอบเรียกกันว่า
อืม
ไอ ยู ยู ฮะ
ใช่ค่ะ
สมัยก่อนก็ลุงป้อมเขาก็ดูแลอยู่ คือคือประมงเนี่ยมันก็ มันก็เกี่ยวพันกับ หลายกระทรวงนะทั้งกระทรวงกลาโหมทั้งความมั่นคง นะฮะกระทรวง
กระทรวงต่างประเทศ
กระทรวงต่างประเทศกระทรวงแรงงาน
ค่ะ
นะฮะในการที่จะนำแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้าน
ต่างด้าวใช่ค่ะ
นะฮะเข้ามาเนี่ย
ทั้งหมดเลย
มันเกี่ยวข้องกับ กับหลายกระทรวง แล้วก็เกี่ยวข้องกับ ระดับระดับระดับนานาชาติด้วยนะฮะอันนี้ก็ ก็ตกลงว่าว่าการจะดูแลเองใช่ไหมฮะเรื่องประมง
ต้องช่วยกันหลายกระทรวงละค่ะใช่แต่เจ้าภาพหลักน่าจะเป็นผู้กองธรรมนัสต้องดูนะคะ
ก็น่า ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะว่าการ อืมเพราะว่าของเก่าเนี่ยอย่างพี่ต่อเฉลิมชัยศรีอ่อนก็ดูประมง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะก็กรมกรมประมงกรมชลประทานเนี่ยก็ถือว่าเป็นกรมใหญ่ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะฮะ ลงพื้นที่ไปนี่ก็ไปรับฟังปัญหาว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรบ้างนะฮะส่วนพักหนี้เกษตรกรนี่ก็เห็นบอกว่าจะดีเดย์หนึ่งตุลาใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะคุยกับทางธกสแล้วอันนี้ก็กระทรวงการคลังก็เป็นเจ้าภาพหลักร่วมด้วยนะคะก็คือหลายกระทรวงเหมือนกันละค่ะเวลาพูดถึงประชาชนนี่เกษตรกรกระทรวงการคลังกระทรวงเกษตรข้อมูลธกส
อืม ฮะ ฮะ อืม ฮะ ก่อนหน้านี้ก็ให้สัมภาษณ์ว่าจะลงนาม นะฮะ รายชื่อครม.เพื่อส่งขึ้นทูลเกล้าเนี่ยเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ค่ะ
ของวันนี้นะฮะ ส่วนอาจารย์วิษณุบอกว่าผ่านแล้วทางด้านกฎแง่กฎหมายแหละฮะแต่ว่า
แก้กฎหมายผ่านแล้วค่ะ
แต่ว่าเรื่องจริยธรรม ก็แล้วแต่แล้วแต่คนมอง นี่พูดถึงใครฮะพูดถึงคุณพิชิตชื่นบานหรือเปล่า
ถ้าประเด็นใหญ่ตอนนี้ก็
คนเดียวใช่ไหมเท่าที่เท่าที่มีอยู่น่าจะมีคนเดียว
ค่ะ
นี่ขณะที่นายกเศรษฐาก็บอกว่าตรวจสอบคุณสมบัติเสร็จแล้ว นะฮะ เย็นนี้ ทูลเกล้าได้นะครับส่วนจะโปรดเกล้าลงมาเมื่อไหร่นะฮะก็เป็นพระราชอำนาจ แต่ว่าทางรัฐบาลเองก็ จะประสานงานไปทางสภาผู้แทนราษฎรเพื่อที่จะเตรียม เตรียม แถลงนโยบาย นะฮะ
อย่างเป็นทางการต่อสภา
ต่อรัฐสภานะครับแถลงนโยบาย ทีนี้ รัฐมนตรีใหม่ว่าที่รัฐมนตรี ฮะ มีคนถามบอกว่าเอ๊ะคุณสุรพงษ์ปิยโชติหรือว่าหมอหนุ่ยนี่ เป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงนะฮะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเจ้าตัวเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี มีชื่อว่าจะได้เป็น รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
โควต้าของเพื่อไทย
ของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
นะฮะ ซึ่งเจ้าตัวเองก็ต้องได้ยื่นหนังสือลาออก จากนายกอบจกาญจนบุรี แล้วทางกกต.ก็จะมีการรับสมัคร เพื่อจะเลือกตั้งนายกใหม่ วันที่สิบเอ็ดถึงสิบห้ากันยายน ห้าวัน แล้ววันเลือกตั้งก็ยี่สิบสองตุลาคม
ค่ะ
ซึ่งในรายงานข่าวนี้ก็บอกว่า นายกหนุ่ยหรือหมอหนุ่ยเนี่ย สุรพงษ์เนี่ยนะฮะ ก็จะมีเครือข่ายมีคณะของตัวเอง ที่จะลงเพื่อรักษาแชมป์ก็คือส่งนายพิสิทธิ์กาญจนพินพงศ์ อดีตนายกเทศมนตรีตำบลท่าม่วงปัจจุบันนี้เป็นรองนายกอบจเป็นรองของนายกหนุ่ยอยู่นะฮะ ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกอบจซึ่งจะต้องแข่งกับคนของพรรคก้าวไกล สนุกแน่
อืม
นะฮะ นี่ ลาออกจากตำแหน่งนายกอบจเพื่อมารับตำแหน่ง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม นี่ทำหนังสือลาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วลงวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมขอลาออกเนี่ยฮะหนังสือลาออกทีมงานฮะ
ค่ะ
หนังสือลาออกมาฮะ เนี่ย
เนี่ยค่ะ ยี่สิบเก้าสิงหาคม
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องขอลาออกจากตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ข้าพเจ้านายสุรพงษ์ปิยโชติ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งได้รับการเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีความประสงค์ขอลาออกจากตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี
ฮะ
เพื่อรับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
ฮะ
ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณา ขอแสดงความนับถือท่านก็เซ็นชื่อนะคะ
โอ้โหนี่
ท่านระบุเลย
นี่ยังไม่มี ยังไม่ได้ทูลเกล้ายังไม่ได้โปรดเกล้านี่ในหนังสือลาออกไปเขียนได้ยังไงว่า
ใช่ค่ะ
เพื่อรับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมชัดเจนเลย
ช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะคือคือไม่ต้องบอกก็ได้ลาออกอะใช่ไหมฮะไม่ต้องบอกก็ได้ว่าลาออกไปทำอะไร
ท่านอาจจะเป็นคนตรง
ไม่แต่แต่เขียนอย่างนี้ก่อนไม่ได้
อยากบอกไปเลย
เพราะว่ายังไม่ได้รับโปรดเกล้า
เพื่อรับไงเพื่อรับการแต่งตั้ง
ก็
ถ้าเขายังไม่ได้แต่งตั้งแต่ผมลาออกเพื่อเพื่อรับการแต่งตั้งผมก็ยังไม่ได้เป็นตอนนี้ แต่ผมก็ลาออกเพื่อผมจะเป็น
ก็ก็มั่นใจเกินไปนะ
อันนี้ตีความตามหนังสือลาออกนะคุณผู้ชมเนี่ยบรรทัดที่สามนะคะถ้าใครหาไม่เจอ
มั่นใจ เออ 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 เพื่อไปเพื่อไปอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้เพื่อไปเป็นรัฐมนตรีหรือเพื่อไปเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้แต่ผมก็
ค่ะ
ไม่รู้สินะฮะ
ท่านท่านตรงไงท่านก็บอกไปเลยไม่ต้อง อ้อมค้อมแล้วตอนนี้
หมอตุลจะทันไหมเนี่ยหมอตุลสิทธิสมวงศ์ นะฮะ ยื่นหนังสือถึงเลขากฤษฎีกา ให้ตรวจดูคุณสมบัติของคุณพิชิตชื่นบาน หมอตุลจะทันไหมเนี่ย นี่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วอีกครึ่งชั่วโมง นายกเศรษฐาจะลงนามแล้วนะฮะ
อีกยี่สิบนาทีเอง ค่ะ
จะทันไหม แต่ความจริงกฤษฎีกาก็ดูแล้วนี่
ใช่ค่ะ
อาจารย์วิษณุกำกับกำกับดูแลกฤษฎีกาอยู่อาจารย์วิษณุบอกว่ากฎหมายผ่านแล้ว
กฎหมายผ่านแล้วค่ะ
อ่านะฮะก็หมอตุลก็มาช้าไป
แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าชื่อคุณพิชิตเป็นรัฐมนตรีจริงหรือเปล่าไงคะยังไม่เห็นรายชื่อชั
เอ้ย น้องมิวฮะ
ดๆค่ะ
คุณพิชิตชื่นบาน ตำแหน่งอะไรทราบไหมฮะ
ตำแหน่งอะไรคะ
ทนายความของนายทักษิณ
แล้วยังไง ไม่เกี่ยวคุณทักษิณไม่ได้เกี่ยวกับครม.
ก็มันล้านเปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อ
นะฮะคุณทักษิณก็ไม่เกี่ยวอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเป็นคนของคุณทักษิณไง
ค่ะ
ส่วนคนนี้
คนไหนคะ
น่าจับตามองที่สุดเลยนะฮะ ครูสุทินคลังแสง ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ค่ะ
ครูสุทินก่อนหน้านี้ออกมาให้สัมภาษณ์นะฮะว่าผมไม่ทราบว่าผมจะได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงอะไรแต่ผมมีทหารเป็นที่ปรึกษา <laughs> พลเอกเต็มไปหมดเลย <laughs> นี่พี่ พี่ไม่รู้ว่าอยู่กระทรวงกลาโหมหรือกระทรวงอะไรพี่ตั้งทหารเป็นที่ปรึกษาล่วงหน้านี่คนเขาก็รู้สิว่าพี่อยู่กระทรวงกลาโหม คงไม่ตั้งกระทรวงกลาโหมคงไม่เป็นรัฐมนตรีที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงศึกษาหรอกมั้ง
ก็เตรียมไว้ก่อนไม่ผิดหรอคะไม่ผิดทำไมทำไม
ไม่เหมือนไม่เหมือนบางพรรคหรอกนะ นะฮะตั้งพลตำรวจเอกมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาเพราะว่าการศึกษาไทยจะไปทางไหนเนี่ยนะฮะผมยังงงๆอยู่นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย คนเรามีความสามารถรอบด้านค่ะ
ไม่มีทางฮะ
เหมือนพี่ชาดาผมถนัดทุกด้าน
ไม่มีทางอ่ะไม่มีทางฮะผมว่ารู้ว่าพิชาดาถนัดด้านเดียวเท่านั้นแหละไม่มีทางถนัดทุกด้านหรอกคนเราเก่งทุกด้านนี่นะไม่มีความสุขเป็นความทุกข์นะฮะ
อ้าว
นะฮะนอนไม่หลับเลยจะบอกให้
เหรอคะเพราะงานจะเยอะอ่า
ใช่ อืม พี่ไพศาลพืชมงคลแนะนำมานะฮะพี่สุทิน ว่าที่รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนะฮะถ้าหากว่า อยาก กินอยู่สบายนะฮะให้ปฏิบัติสองไม่ กับอีกห้าธรรมดังต่อไปนี้
แนวทางสองไม่ห้าธรรมของสุทินคลังแสงจะไปโลด อดีตชาว อันนี้ตัวหนังสือเล็กอะ
เออเม้งก่าเม้งก่า
เม้งก่าของลุงจิ๋วว่าที่รัฐมนตรีกลาโหม
อืม
ยืนยันกับพรรคพวกฝ่ายทหารว่า ถ้าหากมีโอกาสได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี มีสองเรื่องที่ไม่ทำคือ ไม่แทรกแซงการแต่งตั้งโยกย้าย เพราะตนเองไม่มีรุ่น ไม่มีพวกพ้องทางทหาร และเชื่อว่าระบบการแต่งตั้งโยกย้ายของทุกเหล่าทัพสมบูรณ์แบบดีอยู่แล้ว
เออ
และจะไม่ยอมให้เรื่องทุจริตเกิดขึ้น ส่วน ห้า เรื่องที่มุ่งจะทำให้สำเร็จคือ จะทำให้กองทัพเป็นกองทัพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์ทรงเป็นจอมทัพไทยที่มีศักดิ์ศรีเกียรติภูมิอย่างแท้จริง จะสนับสนุนการจัดเตรียมกำลังพลอย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพสูง ในการพิทักษ์รักษาเอกราชอธิปไตยของชาติ และผลประโยชน์ของประชาชน จะเร่งพัฒนาปรับปรุงประสิทธิภาพและสมรรถนะในการสู้รบของทุกเหล่าทัพ จะจัดทำแผนการปรับปรุงอาวุธยุทโธปกรณ์ให้เป็นแบบใหม่ทันสมัย รวมทั้งการใช้กำลังในยามสันติเพื่อการพัฒนาประเทศ สุดท้ายนะคะ จะดูแลเรื่องบ้านพักสวัสดิการของทหารและปรับปรุงเงินบำนาญของทหารผ่านศึก และทหารพราน โดยเฉพาะพวกระดับ สาม ระดับ สี่ ซึ่งได้รับเงินบำนาญเพียงปีละ หนึ่งพัน บาท เพื่อให้พออยู่ได้ และไม่เป็นภาระแก่ประเทศชาติมากเกินไป อย่าเข้าใจว่าคุณสุทินคลังแสงไม่รู้เรื่องทหาร และถ้าทำได้อย่างนี้ก็คงโลดล่ะครับอ่า
อืมโอ้โหคำแนะนำของ พี่ไพศาลใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สุดยอดเลยนะสองไม่กับอีก ห้าทำนะฮะแต่ว่าพี่สุทินก็คงจะ ก็คงจะรู้อยู่นะฮะว่าควรจะทำอะไรไม่ทำอะไรนะแต่ว่า มีข่าวว่า พลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีอดีตแม่ทัพภาคสี่ นะฮะมีชื่อว่าจะเป็นที่ปรึกษาของ ของว่าที่รัฐมนตรีคลังสุทินคลังแสงเหรอนะฮะซึ่งเจ้าตัวก็ ก็วิดีโอคอลเปิดใจบอกว่าผมผมอยู่ต่างประเทศนะอยู่ที่อังกฤษนะฮะ ยังไม่มีใครติดต่อผมเลยนะ
อ๋อ
ว่าผมเป็นที่ปรึกษานะฮะอืมเจ้าตัวว่าอย่างนี้ฮะเพียงแต่บอกว่าใครจะมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยนะฮะ ก็ขอให้มีชื่ออยู่ในกองทัพก็โอเคว่าอย่างนั้น
อยากให้เป็นคนใน
ในกองทัพมันก็วัฒนธรรมไงวัฒนธรรมทหารนะควรถามกองทัพก่อนนะครับเรื่องความจงรักภักดีต่อสถาบันพี่สุทินก็มีอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเห็นบอกว่าต้องถามกองทัพคือในมุมมองของของพลเอกพิสารเนี่ยก็มองว่าควรจะเป็นทหาร
อ๋อ
มาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม
ค่ะ จะได้รู้ระบบรู้ใจกันมากกว่า
คือวัฒนธรรม
อ๋อ
วัฒนธรรมมาก่อนฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
แต่ว่าผมเนี่ยรู้วัฒนธรรมทหารดีนะฮะ